สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 8 แล้วนะคะ ที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยข้าวนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ชนิดของข้าวกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกข้าวอะไรคะเด็กๆ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกมีสีอะไรคะสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองนะคะ เด็กๆเคยเห็นข้าวเปลือกที่ไหนคะ ที่ทุ่งนาหรือว่าในนานะคะ เด็กๆกินข้าวเปลือกได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้าวเปลือกนี้ยังไม่สุกนะคะ แล้วสัตว์อะไรคะที่สามารถทานข้าวเปลือกได้ ไก่เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้าวอะไรคะเด็กๆ ข้าวสาร ข้าวสารจะเป็นเม็ดสีขาวนะคะ ข้าวสารเด็กๆก็ยังไม่สามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่สุกนะคะ ถ้าเด็กๆจะทำจะให้ข้าวสารเนี่ยสามารถทานได้เด็กๆต้องเอาข้าวสารไปทำอะไรคะไปหุงนะคะ เก่งมากๆเลย ต่อไป เป็นสีขาวเหมือนกันเลยค่ะ เขาเรียกว่าข้าวอะไรคะ ข้าวสวย ข้าวสวยเด็กๆสามารถทานได้ไหมคะ ทานได้ เพราะว่าเด็กๆจะต้องทานทุกๆวันเลยใช่ไหมคะ ข้าวสวยจะเป็นเมล็ดสีขาวเหมือนกับข้าวสารใช่ไหมคะ แต่ว่าข้าวสารเด็กๆยังไม่สามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่สุก ส่วนข้าวสวยเด็กๆสามารถทานได้ เพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้ชนิดของข้าวกันกี่ชนิดคะเด็กๆ 3 ชนิด 1 ข้าวเปลือก 2 ข้าวสารและ 3 ข้าวสวยนะคะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้ชนิดของข้าวแล้ว และสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ วาดข้าวเปลือกตามจินตนาการของเด็กๆให้สวยงาม พร้อมระบายสีด้วยนะคะ สีของข้าวเปลือกเด็กๆอาจจะระบายเป็นสีน้ำตาล หรือว่าสีเหลืองก็ได้นะคะครูวารอตรวจผลงานของเด็กๆในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ